ทุกสไตล์กินแซ่บจะสวยรวยวิวพักฟิน ทุกเส้นทาง ทุกดีไซน์เพื่อคุณทุก inspire หนองคาย มุมใหม่ สไตล์คุณ
รีวิวหนองคาย ที่เดียวจบครบทุกสไตล์ กินแซบแชะสวย รวยวิว พักฟิน EP 45 ติมปังหนองคาย มินิโทส มินิใจ ใจฟู ริมโขง ความสุขคำโตมาแล้วจ้า รีวิวหนองคายวันนี้ พามาฮิวใจกันที่ร้านติมปัง ริมโขงโพสีซอย 2 บอกเลยว่าร้านนี้มินิโทส มินิใจ แต่ความอร่อยคือระดับบิ๊กเบิ้ม Signature ของเราคือมินิโทสค่ะ เราใช้ขนมปังสูตรพิเศษ คัดวัตถุดิบอย่างดี เนยแท้พรีเมียม ทาแบบฉ่ำๆ แล้วนำไปอบจนกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟคู่กับไอศครีม และท็อปปิ้งที่เข้ากันสุดๆ ครับ
ที่ร้านเหรอคะเราจะขายเป็นตัวหลักของเราจะเป็น mini toast ค่ะ เราเป็นคนที่ชอบกิน mini toast เราก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะเป็น signature ของที่ร้านมันเป็นเมนูง่ายๆค่ะแต่ว่าเรารู้สึกอยากจะทำ เพราะว่าปกติทั่วไป เราไม่ค่อยได้กิน mini toast ที่ทำสดใหม่เราก็เลยอยากจะใช้ความสดใหม่ตัวนี้อะค่ะมาอยากให้คนหนองคายได้กินความอร่อย ความใหม่ของเรา เหมือน mini toast นะคะเราจะไม่ได้ซื้อของฟรีซมาแล้วทำเลย แต่เราจะใช้เป็นวิธีการ ใช้เป็นเนยสด เนยสดมาเคี่ยวกับคาราเมลค่ะเป็นน้ำตาลให้มันเป็นน้ำคาราเมลก่อนเราถึงจะเอาขนมปังตัวนี้ค่ะ ไปใส่ ทำให้ขนมปังได้ เข้ากับตัวเนยแล้วก็ ตัวเนยแล้วก็น้ำตาลค่ะแล้วก็ค่อยๆกลับไปทีละด้านทีละด้านเราจะเน้นจากไฟอ่อนมาจนถึงไฟกลางค่อยๆทำ จนให้มันได้กรอบทุกด้านเราถึงจะนำเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟพร้อมกับไอติมกะทินะคะไอติมกะทิของที่ร้านเราจะใช้เป็น กะทิใหม่เหมือนกันเป็นกะทิน้ำมะพร้าวหอมค่ะตัวนี้อยากให้ลูกค้าได้มาลองชิมแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นแบบชาไทย ชาไทยใบเตยแล้วก็จะมีไส้ต่างๆเลยค่ะทางร้านเราจะทำวันละ1หม้อหมดแล้วหมดเลยอันนี้ก็สดใหม่เหมือนกันค่ะถ้าวันนี้หมดพรุ่งนี้ลูกค้าถึงจะได้มากินอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ทำไว้แล้วก็ทำซ้ำค่ะ
ค่ะร้านนี้มินิโทสต์อร่อยที่สุดค่ะ เพราะว่ามากินประจำบรรยากาศน่านั่งค่ะ
ดูความใส่ใจนี่สิคะ น้องเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ความนุ่มละมุนที่สุด กินแซ่บแบบหยุดไม่ได้จริง ๆ ค่ะชิ้นนี้
ส่วนบรรยากาศของที่ร้านนะคะ อันนี้ signature เลยคือชอบมาก ชอบหนองคายมากตรงที่ว่าตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกดินสวยงาม อยากให้ทุกคนได้มาลองภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินของหนองคาย แล้วกินมินิโทสต์ของที่ร้านเรานะคะ ค่ะ ร้านเรานะคะจะอยู่ที่ริมโขงนะคะจะอยู่ตรงโพสีซอย 2 ค่ะ ริมโขงเลยทางไปวัดพระธาตุกลางน้ำค่ะ ขับริมโขงเลาะมาเรื่อยๆค่ะ แล้วจะเจอร้านติมปังค่ะ อยู่โพสีซอย 2 นะคะ
กินขนมอร่อยๆ พร้อมรวยวิวริมโขงยามเย็น แสงแดดอุ่นๆ ลมพัดเบาๆ แชะสวยได้ทุกมุมแบบสับๆ ไปเลยจ้ะแม่ ไม่ได้มีแค่ของหวานนะจ๊ะ ของคาวเขาก็มีครบ มาที่เดียวคือจบ พักฟินได้ยาวๆ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยจ้า แวะมาเจอกันที่ติมปังริมโขงนะคะ หนองคายมุมใหม่สไตล์คุณ ที่เดียวจบครบทุกสไตล์ สนใจงานรีวิวเริ่มต้นฟรี ทักหาหนองคายรีวิวเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
เฮือนหาดคำ ความสุขที่คุณสัมผัสได้ โทร 096 632 9629 เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ